สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในแมปเจนก้านะคะ ก็คือเป็นตึกถล่มนะโอ้ my god ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่แค่3คนนะทุกคนก็คือเจงก้านะคะ ก็คือตึกถล่มนะทุกคน คือเราจะเอาไม้ ถ้าชีวิตจริงอ่ะก็คือคนเราจะเอาไม้ออกทีละ1ไม้ใครทำไม้ถล่มก็คือแพ้เลยนะคะ ว้าวหอคอยชนะแบบ เรียบเลย มารอบต่อไปใครจะได้เป็น ว่าโอ้รอด เราไม่ได้เป็นนะทุกคน แต่เราก็ต้องระวังไว้ก่อน ระวังพวกไม่น่าไว้ใจไว้ก่อนนะคะ เราก็จะว้ายมีคนตายไปแล้ว เขาฆ่าตัวตายเองเหรอว้ายยาโอ้ my gosh เราจะกระโดด ว้าย โอ้ยพี่จะผ่านจะไปได้อยู่แล้ว ตุยแบบเท่มากเลย โอ้แล้วคนถล่มก็คือแบบสุดยอด โอ้โห ไหนดูผู้รอดชีวิตซิเอายังไงกัน ต้องให้หอคอยชนะให้ได้นะ เฮ้ยคนนี้เขาโดดลงไปได้ไงเนี่ยเราจะหวังเราจะกระโดดตรงนี้แล้วมันก็หล่นลงไปเอง เฮ้ยใครตายอ้าย อันตรายมากเลยอ่ะ ว้ายเหลือ3คนเองอ่ะ กลัว ก็คือ3คนนี้จะทำให้ ทีมหอคอยชนะได้ไหม ช่วงนี้เราไม่ค่อยไม่เป็นคนปาเลยอะ เราจะดูนะว่า ใครจะ ทำให้ทีมเราชนะหรือทีมเราต้องแพ้ ไปดู ว้ายเฮ้ยอันตรายมากเลยอะเมื่อกี้ ต้อง เมื่อกี้เขาใช้หัวกะโหลกยิงเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยว นะ คนนี้เขาเนี่ยตรงยิงแล้วก็จะยิงตรงนี้นะทุกคน โอเค ยิงมา โอ้โหแล้วเบคอนก็คือแบบว่ายิงผมมาเลยสิแน่จริงก็ยิงผมมาเลยเฮ้ยเพื่อนมันมีปุ่มข้างล่างมันมีปุ่มทำให้หอคอยชนะเฮ้ย yes เอาเพื่อน เย้เพื่อนเขารู้จักปุ่มนี้ด้วยนะคะทุกคนเย้ ว่าต่อไปเราจะได้เป็นไหมอะ โอ้ได้เป็นสี ฟ้า เราได้เป็นสีฟ้า ตอนนี้ก็คือคนยิงมั่วมากเลย รอบนี้เป็นธีมสีฟ้ากับสีขาวนะ โอเค ว้าแยก เฮ้ยมีคนแบบเขายิงไปทีเดียวก็คือ ตุ้มเลย อะไรอ่ะ ยิงเร็วเพื่อน ว้ายา จะมีคนตุยไหมเราหลบตรงนี้นี่แหละเขาไม่เห็นแล้วหรอก คนนี้ก็คือแต่งตัวมีดาบ โอ้ สติ ตุยเลย มันยากอะที่จะทำให้เราอยู่รอดจนถึงรอบสุดท้ายอะ เฮ้ยเราเชียร์เพื่อนอะว่ามีคนตุยไปแล้วอะ เฮ้ยสองคนนี้เฮ้ย คนปาชนะได้เลยอะ เวลามันก็อีกตั้งเอ้ยคนเดียวเองเหรอ เอ้ยเพื่อนคนนี้เขามีดาบด้วยอย่าทำให้ผิดหวังนะผิดแล้วว่าไม่น่ารอดอ่ะเพราะว่ามันเหลือแค่คนเดียวอย่างเวลาเหลืออีกตั้งเยอะด้วย เฮ้ยคนนี้จะทำชนะได้ไหม ว้าย เฮ้ยเพื่อนโดดลงไปข้างล่างเร็ว โดดแล้ว เพื่อนเขาไม่กล้าโดดเหรอหรือว่าเขาเพิ่งมาเล่น เฮ้ยนี่ไงเพื่อนเขาโดดลงไปแล้วเรียบร้อยเห็นไหมผู้พิทักษ์ชนะเลย เฮ้ยใครจะได้เป็นเนี่ยรอบเนี้ย โอ้ยได้เป็นสี โอ้ยคนนี้บอก easy มันไม่ easy เลยนะเพื่อน เฮ้ยมีคนโดดลงไปแล้วอะว้าย โอเคโดดลงมาเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ย เราว่าไม่น่ารอดโอ้โหเรียบร้อยเลยอะเฮ้ยตัวแตกมันก็มาประกอบให้ใหม่ โอ้โห เราจะทำให้เพื่อนชนะนะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อนยังไงเพื่อนก็ชนะอยู่ดีอะ นี่ไงคนที่รอบที่แล้วเขาจะทำให้คนอื่นชนะเพื่อน อย่าลืมไปที่ปุ่มเหลืองนะเอ้ยปุ่มขาวปุ่มขาวเพื่อนไปแล้วปุ่มขาวปุ่มขาวเร็วเพื่อน เพื่อนเขาไปไม่ได้เหรอเพื่อนเร็วนะปุ่มขาว เย้ อุ้ยรอบนี้เป็นธีมพิซซ่า ของตกแต่งพิซซ่า ใครได้เป็นอ่ะ อุ้ยนึกว่าเราจะได้เป็นสีแดงเนี่ย เห็นไม่มีใครขึ้นสีแดง เป็นเหมือนเป็นธีมสีเหลืองกับสีชมพูเหมือนเป็นชีสกับแฮมเลยธีมนี้ มากันต่อเลย ยังไงก็ชนะ ยังไงก็ชนะครับผม เฮ้ย เขาจะกล้ายิงมาไหมอะ โอ้โหยังไงเขาก็กล้าแหละ I am noob ใครวะ เอ้ยนี่เขาซื้อผิวแบบนี้ได้ยังไงอะ อ้าว คนนี้เขางงอะไรอะ เพื่อนงงอะไร อุ้ย ตัวอะไรอะ น่าคุ้นมากเลยอะ เหมือนตัวตลกเลย เนี่ยสองตัวเนี้ยน่าแบบ โอ้โห พรีเมียมมาก แล้วเมื่อไหร่เขาจะยิงเนี่ย เขายิงเป็นหรือเปล่าเนี่ยฮะ แล้วทำไมต้องมีคนตุยอะ เขายิงไม่เป็นนะ หรือว่าเขากำลังงงว่ายิงยังไง สามคนนี้ฆ่าตัวตุยแน่เลยอะ เฮ้ย อย่ายิงมา ยิงไม่เป็นแน่เลย เอ้า เฮ้ย เบคอนไปกระโดดตรงนั้นได้ไงอะ งง อุ้ย เนี่ยเบคอนโดดลงไปได้ไงอะ เบคอนซื้อ เอ๊ะ เบคอนไม่ซื้อดิ เบคอนมันฟรี เนี่ยถามตรงๆมัน VIP ได้ยังไงก่อนเถอะ ว้าย เฮ้ย อันนี้เขากำลังจะถล่มจริงๆแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้อง เฮ้ย มันมี เอ้า อะไรวะ จะโดดลงไปซะหน่อย มาเดี๋ยวเราให้กำลังใจเพื่อน โอ้ นี่ไง เขาโดดลงไปได้อะ แต่เราทำไม่ได้อะ คนข้างบนระวังแบบตายหมด3คนนะ คนข้างบนอะ คนข้างล่างอะปลอดภัยแต่ข้างบนอะไม่น่าปลอดภัย เฮ้ย ตื่นเต้นอะ เฮ้ย อยากให้อันข้างล่างสุดมันออกไปอะ แบบ คนเขาจะได้ไปกดปุ่มขาวอะ จะได้ให้ทีมหอคอยชนะ ใครยิง โอ้ ใครคนยิงใคร โอ้ เขาดูฟรีมากเลยอะ คนนั้นอะ เฮ้ย ไม่โดดลงไปสามคนนั้นน่ะกลัวตายเหรอ แล้วก็มีคนหนึ่งนะที่ยืนอยู่แบบงงเลยว่าฉันต้องทำอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ เราก็จะ แล้วมันจะมีสักรอบไหมที่เราได้เป็นเนี่ย เฮ้ย โอ้ย คนเสื้อเหลืองกระโดดว่า เอ้ย ยังแน่จริงก็ยิงผมมาเด้ อย่างเงี้ย โอ้ย ระวังระวังคนเสื้อเหลืองตุยนะ ทำแบบเนี้ย อะไรอ๋อเวลาผ่านไปเร็วมาก งั้นเดี๋ยวเรา รอกันแล้วกันทุกคน คนยิงก็คือยิงมั่วมาก จะบอกว่าเมื่อกี้คนยิงก็คือแบบเฮ้ยยิงแบบ3คนเลยตายกันอ่ะเนี่ยคนข้างล่างที่ยืนอยู่เมื่อกี้ก็คือตายหมู่เลยอะ แล้วเขาต้องการที่จะยิงข้างล่างเพื่อให้3คนข้างบนแล้วก็คนเนี้ย ตุย เพราะว่าแบบถ้ายิงข้างล่างข้างบนก็จะถล่มแบบอันตรายเลย เมื่อกี้หยุดคลิปแล้วแบบ เมื่อกี้แบบหยุดไปแล้วก็แบบมันตู้มอ่ะมันเหมือนมีระเบิดอ่ะ เนี่ยอันเนี้ยเมื่อกี้มันระเบิด อ๋อคนนี้เห็นแล้วเป็นนูบตัวขาว โอ้ยสี่คนนี้จะรอดไหมเนี่ยเวลามันก็แบบเหลือน้อยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าคนนี้มีดาบคนนี้อาจจะรอดก็ได้นะ อุ้ยเฮ้ยคนนี้กล้าคนนี้ใจกล้ามากโดดลงไปอะทำไมคนนี้ไม่โดดตัวเองมีดาบไม่ใช่เหรอ สองคนนี้ก็คือไม่กล้าทำอะไรเลยนะ โอเค อุ้ยคนนี้อ้าวโอ้ว่าจะบอกคนนี้ตัวดำเขาออกไปแล้วอุ้ยคนนี้ชื่อกัปตันแล้วก็ใส่ชุดกัปตันด้วย I am a coconut โอ้ชื่อแต่ละคนรู้เลยว่าเป็นคนต่างประเทศอ่ะ โอ้ยคนนี้เขาจะฟันกันเหรอ เฮ้ยเวลามันแบบมันเหลือไม่ถึง1 นาทีแล้วนะ โอ้ยหู เขาตั้งได้แบบสูงมาก เฮ้ยเสียงอะไรเสียง ASMR เมื่อกี้ โอ้ ฉากเราต้องเจอฉากอันตรายใช่ไหมเนี่ยตอนนี้อ่ะทุกคนก็คือแบบกระโดดกันแบบเชียร์แหละว่าเฮ้ยทีมเราต้องชนะโอ้ยคนนี้มีนูบอีกแล้วเหรอ ทีมหอคอยต้องชนะ เฮ้ยมีทีมหอคอยมีคนใช้พรีเมียมด้วย ฮะ โอ้ย ฟันกันแบบเฮ้ยหมดเวลานั่นไงเกมจบ คือไม่มีใครชนะเลยนะทุกคน รอบต่อไปใครจะได้เป็นอุ้ยรอดรอบนี้เป็นทีมสีส้มกับสีเขียวนะจ๊ะ คนนี้พิมพ์อะไรไม่รู้เรื่อง โอ้รอบที่แล้วอะรอนานมากเลยอะกว่าเกมจะจบ เฮ้ยเพื่อนยิงมาเร็วยิงมาเร็วยิงมาเร็วโอ้ยอย่าโดดลงไปเพื่อน อุ้ยแต่คนนี้ก็คือแบบหรูหรามากเขาใช้พรีเมียมนะทุกคนส่วนคนนี้ก็พรีเมียมเหมือนกันเลย I am coconut เอ้ยอย่า โอ้ยคนนี้เขาไม่ตุยด้วย รอดได้ไงก่อน เราอยู่นี่อยู่คนเดียวเนี่ย ว้ายา อ้าวตุยเลย ตุยกันเอง อุ้ยแต่โชคดีนะที่เราตุยก่อนว่าตึกที่เราไปยืนเมื่อกี้มันถล่มแล้ว โอ้ยคนนี้โหดมาก เฮ้ยมีคนนอนตายอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ ว้ายเฮ้ยยา ตุ้ม โอ้ my god อันตรายมากเมื่อกี้ เฮ้ย เราต้องให้ข้างล่างมันถล่มโอ้ยศพอ๋อศพเบคอนมันอยู่อย่างนี้ตลอดเนี่ยโอ้ย อ่ะรอบต่อไปรอบสุดท้ายนะทุกคนปิดเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว เฮ้ยมีแต่หนูว่าแล้วเบคอนก็คือตุยกลางทางเลย ยิง ทำไมจริงๆเขาฉลาดมากเลยเมื่อกี้ที่เขายิงข้างล่างคนตายหมู่เลย แบบ โอ้ เฮ้ยคนนี้ใช้พาทิตย์ยิงเหรอ เราก็ต้อง รอนะคะ ก็คือคนยิงงูจะยิงยังไง โอ้ยเขาปรับด้วยอ่ะ เขาปรับด้วยอ่ะ อะไรอ่ะเพื่อน Blows up คืออะไรงง โอเคเดี๋ยวเรา รอก่อนนะคะ เฮ้ยทุกคนก็คือกว่าผู้พิทักษ์จะยิงนานมากเลยอ้ายเฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยเหลือหนึ่งคนเองเหรอ เฮ้ยศพถลายเลยอะ เบคอนถลายเลยอะบายบายเบคอน ไอหอคอยชนะ เฮ้ยเหลือเพื่อนคนเดียวทำชนะอุ้ยรอบนี้เป็นธีมสี ม่วงกับสีฟ้านะทุกคนใครได้เป็นอุ้ยเราก็ยังไม่ได้เป็นอ่ะ ความโชคดีมันก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ได้เป็น เฮ้ยเบคอนเนี่ยเบคอนไปกระโดดได้ยังไงก่อน ฮะงงอ่ะว่าทำไมเบคอนถึงกระโดดได้ เราว่าเรานี้เราอยู่เฉยๆดีกว่าอะ แล้วรอบนี้เราว่าเราจะอยู่เฉยๆอะ เราจะไม่ขยับเลย อุ้ยเนี่ยเบคอนอะอ้าวเฮ้ย เราจะให้ตรงนี้มันแหกออกมาแล้วได้โดดลงไป อุ้ย อุ้ยว้ายา โอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยแต่ว่ารอบนี้เราก็อยู่นานอยู่นั้นอยู่นานนิดนึง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย